บางทีถ้าเราพยายามที่จะเมตตามากเกินไปโดยที่ไม่สลายอัตตาเราครับ บางทีไอ้ความเมตตานี่มันกลายเป็นความเจ็บปวด กลายเป็นการกดข่มอะไรบางอย่างคือเราอาจจะไม่ได้ดีจริง เราอาจจะไม่ได้คิดอย่างนี้จริงๆหรอกแต่เราพยายาม กดมันไว้ แล้วก็พยายามที่จะ มันกลายเป็นความเมตตาในเชิงอุดมคติครับ แต่ไม่ได้ออกมาจากใจจริงๆคือเราอยากเป็นคนที่มีเมตตาซึ่งมันก็นำมาสู่ปัญหารูปแบบใหม่นะ ปัญหาที่มันซับซ้อนกว่าการที่เราเป็นคนขี้โมโหอีก การที่เราอยากเป็นคนมีความเมตตากรุณามากเกินไปโดยยึดโยงกับอุดมคติครับหรือแม้แต่การที่เราบอกว่าสมมุติว่าเราพูดว่าเวลาฟังใครอย่าตัดสิน แล้วเรายึดตรงนี้เป็นอุดมคติ แล้วเราพยายามรู้สึกว่าฉันจะต้องไม่ตัดสิน เราจะกลายเป็นคนวิกลจริตอยู่ในตัวเองครับเพราะมันตัดสิน คุณจะไม่ตัดสินไม่ได้เพราะคุณโตมาพร้อมประสบการณ์ แต่ถ้าเรามีมุมมองใหม่เกี่ยวกับการตัดสินว่า ฉันเนี่ยยังไงฉันก็ตัดสิน แต่ว่าฉันจะเห็นมันให้เร็ว แล้วก็วางมันถ่ายมันลง คือไม่กอดมันไว้แล้วก็พยายามทำหัวโล่งๆแล้วก็ฟังเขา แต่ถ้าเรามาบอกตัวเองว่าฉันจะเป็นคนที่ไม่ตัดสิน คุณก็จะหลอกตัวเองไม่ได้เพราะคุณตัดสินอยู่ตลอดเวลามันไม่มีใครในโลกไม่ตัดสิน เพียงแต่ตัดสินในใจแล้ว คำพูดและการกระทำเนี่ยมันจะออกมายังไง อันนี้คือการถ้าภาษาธรรมะเนี่ยเขาเรียกว่าติดดีครับ
อ่า
คืออยากเป็นคนที่ประเสริฐ เกินไปเพราะมนุษย์ไม่ได้อยู่ในความเป็นอุดมคติ มนุษย์มักจะมีอุดมคติความดีงามคือพูดง่ายๆว่า เราเป็นมนุษย์ธรรมดาเราอย่าอยากเป็นนักบุญ เราอยากเป็นเซนต์นะครับ ไม่งั้นคุณจะเจ็บปวดเพียงแต่ว่าเราเป็นมนุษย์ที่เท่าทันตนเอง เราไม่ถึงขนาดที่ต้องมีจิตใจเป็นคนที่หมดกิเลสเราอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับถ้าจิตใจไม่ได้ขนาดนั้น บางคนเราจะเห็นได้ว่าเราช่วยคนอื่นใช่ไหมครับเราช่วยไปเราเคี่ยนเขาไปก็มี
อืม
อันนี้คือเราไม่ได้ช่วยด้วยจิตที่มันมีความเมตตากรุณาจริงๆมันช่วยด้วยจิตที่โมโห อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือเราเป็นอะไรก็ได้ที่ชั่วร้ายแต่ให้เราเห็นให้เร็ว เพราะยังไงเราก็ชั่วร้ายอยู่แล้ว
อืม
อย่างแน่นอนคือมันเกิดความชั่วร้ายปุ๊บเราเห็น แล้วอย่าไปตามอำนาจของมัน เราโกรธได้เราริษยาได้เรา ตัดสินได้แต่เราไม่เป็นไปตามอำนาจของมัน แต่เราอย่าไปห้ามตัวเองว่า จะต้องไม่เกิดความรู้สึกเหล่านี้เรารำคาญได้เราหงุดหงิดได้ แต่เราเห็นให้เร็วและไม่เป็นไปตามอำนาจของมันแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราต้องการที่จะ จิตใสสะอาด ไม่รู้สึกอะไรเลย อย่างเนี้ยเราจะหลอกตัวเองซ้ำซ้อนเข้าไปอีก สุดท้ายเราจะตะบะแตก เหมือนกับถูกมารครอบงำครับ ถูกมารครอบงำแล้วก็ยึดติดกับความดี ในอุดมคติของตนเองซึ่ง สุดท้ายแล้วไอ้ความดีของเราเนี่ยมันก็จะไปเบียดเบียนคนอื่น ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราดูในโลกใบนี้นะครับจริงๆแล้วสงคราม ทุกสงครามมันเกิดจากคน ยึดโยงอุดมคติบางอย่าง ทุกคนปรารถนาดี กับโลกนี้ทั้งหมด มันถึงเกิดสงคราม แต่เราปรารถนาดีในแบบของเราเราปรารถนาดีโดยตั้งตนเองเป็นศูนย์กลางความดีของเราคือศูนย์กลางครับ พอเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นมากๆเนี่ยมันก็ทำให้ ทะเลาะกับผู้อื่นในนามของความดีเหมือนกันซึ่งมันเป็นกิเลส ที่ร้ายกว่านะ คนที่บอกตัวเองว่าเป็นคนดีอ่ะร้ายกว่าคนที่ขี้โมโห คือคนที่กำลังผดุงความดีด้วยความโกรธอ่ะ มันร้ายกว่าคนที่ เป็นคนที่แบบโลกโลกทั่วไปแต่ขี้โมโหแล้วมันก็เป็นอะไรที่ซับซ้อนเพราะบางครั้งเนี่ย เราเอาอุดมคติบางอย่าง ไปทาบวัดตัดสินคนอื่น ซึ่งเราจะพบว่าไม่มีใครเดินไปถึง อุดมคติอันเนี้ย เช่นคำว่าไม่ตัดสินเนี่ยเราอย่าไปตัดสินคนอื่นนะมันเป็นอุดมคติ ทุกคนทำไม่ได้ครับ เพราะทุกคนมีการตัดสิน อยู่ในใจอยู่แล้ว